สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ แจงก็ เข้ามาในตัวเมืองนะคะ ว่าวันนี้เป็นอะไรที่ เศร้านิดหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ แจงจะ ขายรถคันที่เนี่ยค่ะ อยู่กับแจงณตอนนี้เนาะ คือวันนี้นะคะ รถใหม่มาแล้วนะคะ เราต้องเอา รถเก่านะคะ ไป เปลี่ยนรถคันใหม่นะคะ นั่นนะคะ ก็เลยต้อง เอารถ คันที่เราจะไปเปลี่ยนเนี่ยค่ะ รถของแจงนะคะ มาทำความสะอาดอีกรอบนะคะ ซึ่งเราได้ทำความสะอาดภายในภายนอกไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก่อนที่จะเอาไปให้เจ้าของคนใหม่เราก็ต้อง ทำความสะอาดเขาอีกรอบนะคะ เนาะเราก็ต้องให้ สิ่งที่ดีที่สุดกับ เจ้าของรถคันใหม่ละค่ะจ้าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในเมืองนะคะ เมืองยมนะคะยม ที่ใกล้บ้านแจงที่สุดนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นสภาพของแจงตอนนี้นะคะ เป็นสาวสิงโตน้อยนะคะไม่ใช่ <laughs> ค่ะ เอ้ยก็ยอมรับว่าเศร้าใจนะคะ ที่ต้องเปลี่ยนเขาแล้วนะคะเพราะว่า เราก็ อย่างว่านะแจงก็ อยู่ในป่าเนาะอยู่ในชนบทนะคะ เราก็ต้องการรถที่เหมาะกับการใช้งานเหมาะกับสภาพอากาศนะคะ ซึ่งรถคัน เก่าของแจงนะคะ เป็นรถที่ เหมาะที่จะใช้งานในเมืองนะคะเขาเป็น city girl นะคะ เขาไม่ใช่รถที่เหมาะกับการ อยู่ในชนบทนะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันเนาะว่า อยู่ในชนบทสภาพอากาศมันเป็นอย่างไรเนาะถนนในป่าบ้านแจงก็ยังเป็น ถนนดินถนนลูกรังนะคะ แล้วก็เราก็ต้องการรถที่ เป็นรถที่ เหมือนกับว่าล้อของเขาสามารถทำงานได้ทั้ง4ล้อนะคะ ซึ่งคันเก่าเนี่ยจะมีแค่2ล้อหน้านะคะ ที่ใช้ในการ ขับเคลื่อนยานยนต์นะคะ นั่นแหละค่ะ กับตอนนี้กำลังรอเขาอยู่นะคะ รอที่จะให้เขาทำความสะอาดรถเสร็จนะคะ แล้วก็จะไปที่ศูนย์โตโยต้าค่ะ จ้า นั่นแหละค่ะ แจงก็อยากจะทำคลิปบันทึกไว้เป็นความทรงจำดีๆนะคะว่า นะ ก่อนที่เขาจะไปอะค่ะ แจงให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ รอบๆเมืองนะคะ วันนี้หมอกหนามากเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าจ้าปะค่ะ ไปดูบรรยากาศในเมืองกับแจงนะคะ ค่ะ เพื่อนๆตามที่เห็นเลยนะคะ ว่าหมอกลงหนามากเลยนะคะ อุ้ยนะคะ เห็นอีกาไหมคะ อีกาก็เกาะที่เสาไฟนะคะ ที่สายไฟฟ้าเนาะ แจงก็หนาวจนพูดผิดพูดถูกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ไม่วุ่นวายนะคะ เป็นเมืองที่น่าอยู่นะคะ แจงชอบนะคะ เนี่ยค่ะ เข้าไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ใช่แล้วค่ะ เป็นธุรกิจเล็กๆนะคะ ที่เขาทำอยู่กับบ้านตัวเองนะคะ เป็นเด็กหนุ่มนะคะ เด็กหนุ่มวัยแรง2คนนะคะ ที่เขาทำธุรกิจมาตั้งแต่สมัยที่เขายังเรียนนะคะ นะคะ อันนั้นเป็นรถแจงนะคะ ที่เขากำลังทำความสะอาดอยู่ค่ะจ้าใหม่เอี่ยมเลยนะคะ รถที่มาล้างเนี่ยใหม่เอี่ยมเลยนะคะ แจงให้ดูบรรยากาศนะคะ เมืองยอมนะคะยมหรือยอมประมาณนี้ค่ะอันนั้นเป็นโรงเรียนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นโรงเรียนมัธยมนะคะหมอกหนามากเลยค่ะแจงก็ต้องมองหน้ามองหลังนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ <laughs> เห็นสิงโตไหมคะ เห็นสิงโตไหม สิงโตตัวเหลืองๆนะคะ นะคะแจงก็อยากเอาบรรยากาศมาฝากนะคะว่านี่คือเมืองยมนะคะ ที่อยู่ใกล้แจงมากที่สุดนะคะ เป็นเมืองที่มีซุปเปอร์มาร์เก็ต มีวอลมาร์ท มีเซฟเวย์นะคะ แล้วก็มีอีกสถานที่หนึ่งคืออะไรนะ Grocery Outlet ค่ะ ก็มีครบครันทุกอย่างนะคะ แค่ตึกรามบ้านช่องเขาไม่สูงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนั้นก็เป็น coffee shop นะคะ เนี่ยค่ะ เดินเพื่อฆ่าเวลาเนาะ เพื่อฆ่าเวลาแบบว่า เนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆได้เห็นด้วย เห็นบรรยากาศในเมืองด้วยนะคะ อันนี้คือในเมืองแล้วนะคะ <laughs> แจงก็ได้ฆ่าเวลานะคะ ไม่ต้องนั่งรอนะคะ ก็มาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนดูอะค่ะ โอ้หนาวดีหนาวดีหนาวดี เขากำลังทำงานก่อสร้างอะค่ะโอ้เนาะ นะคะ หมอกหนามากเลยค่ะวันนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงไฟแดงอะค่ะ ไฟแดงเป็นใจกลางเมืองนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ City of ยมนะคะ ยม ยม ออกเสียงว่ายมเนาะ พยายามออกเสียงให้ถูกอะค่ะ แจงกะว่าจะเลี้ยวขวานะคะ ไม่ไปตรงใจกลางเมืองนะคะ เอ๊ะ หรือว่าจะไปนะ แจงขอคิดดูก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศนะคะ อุ๊ย หรือว่าจะเลี้ยวกลับเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอคิดดูก่อนนะ เอาเป็นว่าแจงพาเลี้ยวนะคะ ลองดู ตรงเนี้ยนะคะ แจงไม่เคยเดินเลยนะเนี่ย ตรงที่แจงกำลังเดินเนี่ยค่ะ แจงก็ เคยแต่ขับรถผ่านนะคะ ว้าว มันช่าง ดูสิคะ ดูต้นไม้นะคะ <laughs> เหมือนบรรยากาศวันฮาโลวีนไหมคะ มองซ้ายมองขวานะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ไม่มีรถมานะ แจงอยากรู้ว่าถ้าแจงเดินไปตรงนั้นนะคะ แล้วก็ ถ้าแจงเลี้ยวขวานะ แจงจะกลับไปที่ร้านได้ไหมนะคะ อยากจะลองดูนะคะ เมืองนี้ไม่น่ากลัวนะคะเพื่อนๆจ๋าปลอดภัยนะคะ แจงเห็นกระรอกอะค่ะ กระรอกเห็นไหมคะ น้องกระรอกใต้รถนะคะ เห็นไหมคะ เขาหาอาหารนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ดูต้นไม้ต้นนั้นนะคะ ต้นใหญ่ๆนะคะ ใช่ละค่ะ ใช่แล้วมันทะลุกันได้นะคะ เดินกับแจงนะคะ เป็นเพื่อนแจงเนาะ ครั้งแรกนะคะ เนี่ยที่มาตรงนี้นะคะ <laughs> โอ้ยหมอกแหม หวังว่าแจงกลับไปนี่เขาจะล้างเสร็จแล้วเนาะ เนี่ยนะคะ เห็นกระรอกตัวที่สองแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนเห็นไหม เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ น้องเขาไปไหนแล้วเนี่ย ไวจังเลยนะคะ ไปไหนแล้วหนูเอ้ย อันนี้เป็นสถานที่ อันนี้คืออะไรเนาะเนาะ กระรอกน้อยจ๋าไปไหนแล้วทำไมหนูเร็วจังลูก เอเนี่ยค่ะ ป๊าดไม่น่าเชื่อว่า หมอกจะลงเยอะขนาดนี้นะคะ ตอนนี้นี่มือแจงนี่เย็นไปหมดเลยนะคะ <laughs> เป็นฤดูหนาวแล้วนะคะ ของทางอเมริกานะคะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยค่ะ กลับมาที่เดิมแล้วนะคะ จ้า เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวแจงจะให้ดูคลิปอีกรอบนะคะ ตอนที่ว่าแจงได้รถคันใหม่มาแล้วนะคะ ตอนนี้แจงขอกลับเข้าไปนั่งรอนะคะ อู้ลูกแอปเปิลนั่งรอในออฟฟิศก่อนนะคะ เพราะว่าหนาวมากนะคะ จ้า แล้วเราเจอกันนะคะ จ้า ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ เขากำลังทำความสะอาดรถอยู่นะคะ